สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พบกับราตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวพาเที่ยวพาทำอีกแล้วนะคะมื้อนี้มาสำรวจเบิงกลางทงนะคะสิคือตอนนี้คือออกมาเบิงนะคะว่า เขา จะงอก เป็นต้นหรือยังนะคะ เพื่อนๆนับจากบ้านเขาแล้วก็นับได้มื้อนี้คือวันที่ สิบเอ็ดมื้อแล้วนะคะผลของการ เขากำลัง งอกบริเวณอากาศตอนเช้าๆนะคะ กำลังแดดลำไล่ลำไล่นะคะบ่ขั้นใด แปลงหน้าที่เพิ่น ที่เพิ่นเอว่านก้อนก็คือเขียวแล้วนะคะแต่ว่าแปลงหน้าของแม่ละตีมันก็ขึ้นบ่ขั้นใดเต็มที่ปานใดนะคะประมาณอีกจัก อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่คือได้เต็มที่คือขึ้นเบิดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเบิ่งบริเวณแปลงหน้านะคะ ค่ะแต่ว่าช่วงนี้คือ ฝนกะเล่นมาพ่อให้หนาดินซุ่มซื่อๆนะคะแต่ว่ากับบ่คันได้ถึงกับ เต็มที่นะคะก็คือลิ้นมาเรื่อยๆคือมันเพิ่งเริ่มเข้าฤดูฝนเต็มที่คือมื้อวานนะคะก็คือฝนกันยังบ่คันได้มานะคะฝนกันยังบ่คันได้ชุบปานใดนะคะอันนี้กว่าฝนสิมาคิดว่าก็พอดีกับ ไอ้ เข่าเขาไม่ละตีขึ้น นะคะและนี่นะคะบรรยากาศจากตอนช่วงแรกที่เมื่อวาน จะมีแต่ขี้ดินนะคะช่วงนี้ก็คือ เขากำลัง งอกนะคะนี่นะคะบริเวณ ถ้าเป็น นี่คือแปลงหน้าแม่ละตีนะคะเขาปีนี้ถ้า ฝนมากก็คือพอดีนะคะเพราะว่าเขามันงอกได้เสมอกันนะคะเพราะว่า ว่านถึกช่วงพอดีนะคะแม่ละตีมาอัปเดต กลางทุ่งนา ผู้เพิ่นบ่คันได้ว่านมันก็เริ่มจะ เล่งบ้านกันแล้วนะคะแต่ว่าของแม่ละตีว่านก่อนนะคะ ก็คือขึ้นได้ระดับนี้นะคะสิบเอ็ดมือผ่านไปนะคะเดี๋ยวแม่ละตีเพราะว่า ค่ะ ขึ้นชมบรรยากาศกลางทุ่งนานะคะ เสียงกาห้อง ถ้าฝนบ่ตกแห้งนะคะถ้าบ่มีฝน สามารถมาได้แม่ละตีก็จะมา อาทิตย์ละเทื่อมาเบิง นะคะว่าแปลงหน้าเป็นจังใดเขาในหน้าเป็นจังใดนะคะค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตชาวนานะคะเขาลงหน้าแต่ว่าคนอื่นแม่ละตีบ่รู้นะคะแต่ว่าสำหรับแม่ละตีถ้า แม่ละตีว่านเขาแล้ว อาทิตย์หนึ่งแม่ละตีจะต้องมาเบิ่งเขารอบหนึ่งถ้ามาได้ถ้า ทางมันบ่เละเกินนะคะแม่ละตีก็จะ มา เบิ่งตัวอาทิตย์นะคะเพราะว่า มันเป็นบรรยากาศที่หนามากนะคะช่วงเช้าๆนะคะชมบรรยากาศค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ก็ช่วงหน้าแม่ราตรีก็จะ มาสำรวจเบิ่งเรื่อยๆนะคะเพราะว่า เฮาก็บ่รู้นะคะว่าช่วงใด เอมันจะมีน้ำบ่มีน้ำถ้ามันมีน้ำมาก็คือจะมาปิดน้ำไว้นะคะเพื่อนๆหรือว่า ก็บ่รู้นะคะถ้า คนอื่นบ่รู้ว่าจะมาสู่อาทิตย์คือแม่ราตรีบ่นะคะแต่ว่าสำหรับแม่ราตรีนะคะถ้าว่านเขาแล้วแม่ราตรีคือถ้ามันมาได้นะคะถ้าฝนบ่ตกห้าม จนทางเละจนถนนมาบ่ได้นะคะแม่ราตรีก็จะมาสำรวจเบิ่งจังซี่ตลอดนะคะเพราะว่าแม่ราตรี ชอบที่สิถ้าช่วงว่านเขานะคะช่วงเขาในหน้าลงหน้าแล้วนะคะแม่ราตรีก็ จะชอบมา สำรวจเบิ่งนะคะ ว่าเขามันไปหอดระดับใดแล้วตอนนี้คือ เขายังบ่ทันได้ ขึ้นเบิดสักเท่าใดนะคะบางเม็ด โอ้แม่ราตรีก็ได้ ขั้นหน้าน่ะยางบ่ค่อยได้แม่ราตรีต้องได้ยางลงขั้นเอลงแปลงหน้าแม่ราตรีนะคะเพราะว่าเขาเจ้าปลูก ต้นไม้ใส่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะเข่าบางเทียมันก็ยังขึ้นบ่คันเบิดซุเม็ดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะมันก็คือจังเป็น ใบหักๆค่ะ เป็นเพราะอีหยังเอ่ย นี่นะคะมันจะเป็นใบด่างๆหักๆขนาดพึ่ง นี่มาใหม่นะคะเพื่อนๆ แม่ราตรีก็งงคือกันนะคะว่า ใบเขาแม่ราตรีคือเป็นแนวนี้ มันจะเป็นใบหักๆไหมค่ะ หรือว่าจังใดหนอ นี่นะคะ มาสำรวจ มาเบิ่งแปลงนานะคะว่าเขางอกหรือยังนะคะกำลังขึ้นได้สองใบนี่น้อยบางบางเม็ดเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ขึ้นดีปานใดนะคะ ก็จะขึ้น หลายแล้วนะคะเพื่อนๆเก็บ เกือบจะเบิดนะคะแต่ว่าก็คงยังบ่ทันได้เบิดนะคะ แต่ว่า แม่ราตรีก็สงสัยอยู่นะคะว่า เนี่ยเขา มันงอกออกมามันเป็นใบด่างๆลายๆเป็นใบหักๆไหมค่ะ มันเป็นเพราะอีหยังหนอ นี่นะคะชมบรรยากาศกลางทุ่งนานะคะ เห็ดจังใดๆล่ะคะชาวนา พามาเบิ่งตะหน้านั่นล่ะค่ะ นี่นะคะ ชมบรรยากาศคือเขากับบ่คันได้งอกขึ้นเบิดสักเท่าใดนะคะ เพราะว่าบางเม็ดก็งอกแล้ว บางเม็ดก็บ่คันได้โผล่ขึ้นจากดินนะคะ ก็ต้องเบิ่งไปนะคะ ประมาณครึ่งเดือนนี่ก็คงจะเขาก็ต้องจะงอกขึ้นเบิดนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเม็ดบ่คันงอกก็มีเม็ดงอกแล้วก็มีนะคะนี่ค่ะคือชมบรรยากาศกลางทุ่งนานะคะ คือสิบเอ็ดมือมันขึ้นได้ระดับนี้นะคะ เพื่อนๆย่างรอบหน้านี่ย่างรอบแปลงหน้าสามแปลงนี่ก็คือเมื่อยพ่อระดับหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ นี่คือเขามันงอกขึ้นมาแล้วมันเป็นใบด่างๆมาแล้วตีกับว่าเข้าใจคือกันว่ามันเป็นเพราะอีหยังนะคะ มันจะเป็นเอคือจังมันจังใดล่ะแม่ราตรีกับว่าแน่ใจคือกัน เนี่ย มันเป็นบางใบมันก็จะเป็นด่างๆขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆกันระดับนี้นะคะแม่ราตรีออกจากแปลงนี้แล้วแม่ราตรีก็จะไปอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ไกลอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ อันนี้คือแปลงที่ว่าได้ติดคลองนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ว่าสิย่างรอบนี่ก็เมื่อยคือกันนะคะ เนี่ยเขามันงอกได้บ่คันได้เต็มที่ปานใดนะคะ อีกประมาณสองอาทิตย์นี่ก็คือจังจะขึ้นได้เต็มที่เลยนะคะซูเม็ดขึ้นหรือว่าขึ้นก็อยู่ในช่วงระดับนี้แต่อันที่แม่ราตรีสำรวจนี่รู้สึกว่าโอเคเขาปลูกน่ะ คืองอกดีงอกดีเลยระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันขึ้นถ้าคำนวณโดยสายตาก็คือขึ้นเกือบเบิดนะคะ ประมาณ ขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้คือเขางอกในระดับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ออกจากนี้แม่ราตรีก็จะไปอีกแปลงหน้าอีกแปลงหนึ่งนะคะ คือจะต้องขับรถไปอีกแปลงหนึ่งนี่คือเบิ่งบรรยากาศของแปลงหน้านี่ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ถึงแปลงหน้าอีกแล้วนะคะ ที่แปลงหนึ่งนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆ ถึงแล้วนะคะ แปลงหน้าแปลงนี้ก็กำลังจะงอกคือกันนะคะ เพื่อนๆ ก็คือมันก็ว่านมือเดียวกันนะคะ มันก็คือได้ระดับเดียวกัน แต่ว่าช่วงหน้าทางนี่คือบ่คันได้บ่งอกหลายปานใดนะคะ เพราะว่าดินมันจะแข็งแน่จักหน่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ชมบริเวณกลางทุ่งนาอีกแปลงหนึ่งของแม่ราตรีนะคะ นี่ก็คือกำลัง งอกคือกันนะคะเพื่อนๆมันก็สอง ใบซ้ำกันนะคะแต่ว่าช่วงหน้าทางมันจะบ่ขั้นงอกหลายปานใดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าดินมันจะแข็งแน่จักหน่อยนะคะ อ่านี่มันเป็น คือจังเอ ทางงูหน้าทงนี่นะคะเพื่อนๆ หน้าแปลงนี่ของแม่ราตรีนะคะ จะงูบักย่างหลายนะคะแม่ราตรีมาช่วงมานะคะเป็นมันเป็นแบบว่าหญ้าหญ้ามันขึ้นหลายนะคะเพื่อนๆหญ้าขึ้นหลายบัดท่านี่ มันก็เฮ็ดให้งูหลายนะคะ ช่วงแม่ราตรีจะมาเบิ่งช่วง ช่วง ที่ว่าหญ้ามันขึ้นคลึมนะคะแล้วบัดท่านี่งูกับบักย่างหลายนะคะเพื่อนๆงู แม่ราตรีย่างไปแม่ราตรีเห็นงูโตบักใหญ่โขดอยู่ โตบัก ใหญ่แห้งเลยล่ะค่ะเพื่อนๆซ้ำแขนแม่ราตรีเลยนะคะ นี่นะคะชมบรรยากาศ กลางทุ่งนานะคะคือเขา แปลงนี่คือก็ยังขึ้นบ่คันดีปานใดนะคะช่วงข้างๆ ก็ขึ้นบ่ หลายปานใดนะคะเพื่อนๆหน้าทงนั้นจะขึ้นดีกว่าอันนี้ช่วงข้างๆนี่มันก็ยังบ่คันได้ขึ้นเต็มที่นะคะ นี่นะคะชมบรรยากาศนะคะหน้าตรงนี้ ก็คือช่วงหน้าข้างๆมันก็บ่คันได้หว่านสักเท่าใดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะชมบรรยากาศกลางทุ่งนาอันนี้เป็นแปลงนาแม่ราตรีนะคะเพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะมันกำลังจะขึ้นมันก็บ่คันได้ขึ้นเต็มที่ปานใดนะคะเพื่อนๆ นี่ล่ะค่ะคือบรรยากาศกลางทุ่งนานะคะ ของแม่ราตรีมันก็ขึ้น บางหม่องก็ขึ้น แต่ว่ามันก็ขึ้นบ่ดีซ้ำ ไอ้แปลงที่แล้วนะคะตรงแปลงนี้มันอยากขึ้นช้า ช่วงในโฮมนี่มันก็อยากเกิดดีอ๋อแม่ราตรีเข้าใจแล้วค่ะมันอยู่ อยู่ใต้โฮม มันงอกขึ้นมามันก็เฮ็ดให้ใบมันอันนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะชมบรรยากาศ ค่ะ โอ้หน้านี่ ปกติหน้านี่จะ บ่ค่อยมีข้าวสักเท่าใดนะคะแต่ว่าปีนี้ หนาเลยนะคะสิได้ ถ้าหม้องอื่นมันบ่ขึ้นปานใดหน้านี่คงจะได้เป็นหม้อง ถอนสามนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเบิ่งบรรยากาศนะคะถ้า ถ้าช่วงนี้ฝนตกมาใส่นี่คือพอดีเลยนะคะแม่ราตรีจะได้ กักน้ำไว้เลยนะคะเพราะว่าข้าวแม่ราตรีขึ้นดีมากๆเลยนะคะ แม่ราตรีก็ถือว่าปีนี้ถ้า ฝนมันฟ้าฝนทรงนะคะข้าวแม่ราตรีก็จะ ดีพ่อ ดีนะคะเพราะว่าหว่านได้พอดีแห้งๆนะคะเพื่อนๆ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะต้อง มาสำรวจด้วยตนเองนะคะจักหน่อยถ้าสมมติว่า ไอ้ ข้าวมันว่างมันอันนี้มันมีน้ำแม่ราตรีก็จะได้มาสามเองนะคะ สามหม่องมันว่างเองนะคะแต่ว่าปีนี้ แม่ราตรีคิดว่าถ้า ฝนมันส่งให้นะคะก็คือบ่ได้บ่ได้สามหรอกนะคะเพราะว่าข้าวนะหว่านได้ ดีมากๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศกลางทุ่งนานะคะยังไง นี่นะคะ แม่ราตรีก็คือ จะต้องมาดูแลมาเบิ่งนะคะว่าข้าวมันขึ้นมันงอกบ่ค่ะเพราะว่าช่วงหน้าฝนมีก็ต้องมาเบิ่งนะคะว่า เอ้ฝนเอ้น้ำมันรั่วหรือเปล่านะคะ คือชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวก็คือจะต้องเฮ็ดซุอย่างนะคะเพราะว่าลูกชายก็ยังน้อยๆกันอยู่นะคะน้อยคือ แต่ว่าโตลูกชายคนใหญ่น่ะก็คือสูงกว่าแม่แล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ยังอายุบ่คันหลายนะคะก็บ่คันหูเรื่องอิหยังสักเท่าใดนะคะเพื่อนๆแม่ราตรีจะต้องมาเบิ่งมาดูแลเอาถ้า บางเทื่อ นะเอช่วง ฝนตกนะคะก็บ่อยากให้มานะคะเพราะว่ามันมายากนะคะมาคนเดียวก็คือก็เดินทางลำบากอยู่นะคะเพราะว่าช่วงฝนนี่ก็คือ ขี้ตมมันก็เละมันก็คือทางก็มายากนะคะ ฉะนั้นแม่ราตรีก็จะต้องเดินมาจังสี่คนเดียวเดินเดียวคนเดียวนะคะเพื่อนๆนี่นะคะชมบรรยากาศกลางทุ่งนานะคะเพื่อนๆคะ นี่นะคะ มาชมบริเวณนี่คือวันใดมือที่สิบเอ็ดแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะมันขึ้นได้ซ้ำนี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะมันก็บ่ค่อยได้ขึ้นได้เต็มที่ปานใดนะคะ มันก็ บางใบบางต้นก็ใบเดียวบางต้นก็สองใบบางต้นก็กำลังโผล่ขึ้นจากดินนะคะก็คือมันบ่ค่อยได้เต็มที่ปานใดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะชมบรรยากาศนะคะ ค่ะ นี่นะคะบริเวณแปลงนาของแม่ราตรีนะคะ ค่ะยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ราตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวพาเที่ยวพาทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ